สวัสดีครับนักศึกษา วันนี้เจอกันอีกครั้งในบทที่ หก ตอนที่ สอง นะครับ ก็เป็นบทเรียนการเรียนรู้ทางออนไลน์อีกครั้งหนึ่งนะวัตถุประสงค์การเรียนรู้ทางออนไลน์คือทำให้นักศึกษา สามารถทบทวนได้ สามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะตอนไหนก็ตามนะแล้วก็เราจะไม่เสียเวลาในการเรียนกันในห้องเรียน ในห้องเรียนเราก็จะใช้วิธีการเรียนแบบถามตอบมีปัญหา หรือเอ่อนำแบบแบบฝึกหัดมาทบทวนกัน ดังนั้นผมอยากจะให้นักศึกษาได้มีการลองเข้ามาดูก่อนที่จะเข้าห้องเรียนนะมันจะมีประโยชน์มากกว่าที่นักศึกษาจะไม่ได้ฟังมาก่อน ดังนั้นถ้าเกิดว่าเวลาในคลาสนักศึกษายังไม่ได้ฟังบทเรียนทางออนไลน์นี้ทำให้นักศึกษาอาจจะตามเพื่อนไม่ทัน แล้วก็บางเคสที่ผมจะมาคุยกันในห้อง ก็อาจจะตามกันไม่ทันนะครับ ดังนั้นแนะนำเลยว่าอยากจะให้ลองฟังก่อน ทบทวนแล้วทบทวนอีกก่อน เรามีเวลาผมจะปล่อยคลิปสำหรับการสอนก่อนที่เราจะเจอกันประมาณอย่างน้อยที่สุดที่สุดเลยก็ประมาณ ห้า วันนะครับ ยังไงก็จะแจ้งผ่านนักศึกษาที่เป็นหัวหน้าห้องไปนะครับ วันนี้อย่างที่คุยกันก็คือต่อจากเมื่อคลิปที่แล้วหรือตอนที่แล้วนะครับ ที่เราพูดถึงเรื่องของโปรแกรมเชิงเส้นคืออะไรนะครับ แล้วมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะวันนี้ก็จะมาลองทำแบบฝึกหัดกันว่าเอ่อมันมีประโยชน์ยังไง แล้วช่วยทำให้ผู้บริหาร ซึ่งนักศึกษาหลายคนหรือทุกคนในคลาสวันหนึ่งก็จะขึ้นมาเป็นไม่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการก็ตาม หรือเป็นผู้บริหารในองค์กรก็ตาม ดังนั้นโปรแกรมโปรแกรมเชิงเส้นนี้จะมีประโยชน์ต่อต่อนักศึกษาคือใช้ในการตัดสินใจเพื่อในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง มีสองอย่างคือเพื่อให้มีกำไรสูงสุด หรือสิ่งที่เราต้องการให้ได้ให้ได้ค่าสูงสุด กับเพื่อที่จะทำให้ต้นทุนต่ำที่สุด อย่างที่ที่ได้ทบทวนได้ได้สอนไปเมื่อบทเรียนที่แล้วนะครับ ถ้าเกิดนักศึกษาลืมไปแล้วยังไงก่อนที่จะเริ่มฟังในคลิปที่สองนี้ขอให้กลับไปทบทวนในตอนแรกก่อนนะครับ ต่อมาก็จะเริ่มในส่วนของตัวอย่าง ตัวอย่างของที่ผมจะยกจะยกให้นักศึกษา ทำความเข้าใจในวันนี้ในตอนนี้ จะไม่ตรงกันในหนังสือนะครับ ก็ในหนังสือก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่ง นักศึกษาสามารถที่จะทำความเข้าใจกับตัวอย่างตรงนี้ แล้วก็ไปค้นคว้าเพิ่มเติมได้จากในหนังสือ ที่แจกไปนะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันเลย เอ่อ จากที่นักศึกษาเห็นก็คือบริษัทเฟอร์นิเจอร์นะครับ มีการผลิตโต๊ะและก็เก้าอี้ ซึ่งในการผลิตทั้งโต๊ะแล้วและเก้าอี้เนี่ยมี อยู่สองแผนก คือแผนกประกอบและแผนกตกแต่ง แผนกประกอบเนี่ยมีเวลาทำงาน ไม่เกิน หกสิบ ชั่วโมง ตามโจทย์นี่ไม่บอกไม่ได้บอกนะฮะว่า หกสิบ ชั่วโมง ต่อกี่วัน หรือต่อวีคเอาเป็นว่า เป็นต่อสัปดาห์ก็แล้วกัน นะครับ แผนกที่สองคือตกแต่งมีเวลาทำงานไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมง รวมๆแล้วนะครับในการผลิตโต๊ะหรือผลิตเก้าอี้ก็ตาม มีข้อกำหนดครับว่าโต๊ะหนึ่งตัว ใช้เวลาประกอบ สี่ ชั่วโมง ใช้เวลาตกแต่ง สอง ชั่วโมง อีกทางหนึ่งเก้าอี้หนึ่งตัว จะใช้เวลาประกอบ สอง ชั่วโมง ตกแต่ง สี่ ชั่วโมง นะและมีข้อกำหนดว่า กำไรจากโต๊ะ คำถามเออไม่ใช่ไม่ใช่ข้อกำหนดแล้วคือ จะเป็น สิ่งที่ผู้บริหารต้องตัดสินใจแล้วว่า ถ้ากำไรจากโต๊ะหนึ่งตัวคือแปดบาท เก้าอี้หนึ่งตัวคือหกบาท ควรจะต้องผลิตโต๊ะและเก้าอี้หนึ่งกี่ตัวในสัปดาห์ จึงจะได้กำไรสูงสุด นี่เป็นโจทย์ที่ผู้บริหารต้องคิดแล้วว่านี่ถ้าเกิดมีข้อมูลอย่างนี้แล้ว เราจะผลิตกี่ตัวดี เพื่อที่จะ ใช้ทรัพยากรเนี่ยใช้ มีเวลาเท่านี้ หรือมีต้นทุนเท่านี้แหละ จะทำจะผลิตกี่ตัว ถ้าถ้าผลิต โต๊ะมากไป ก็อาจจะได้กำไร ไม่มาก หรือถ้าเกิดเก้าอี้มากกว่าโต๊ะ หรือผลิตเก้าอี้อย่างเดียว ก็อาจจะได้กำไรไม่มากที่สุด ดังนั้นโจทย์ในข้อนี้คือคำถามว่า จะทำอย่างไรจะผลิตอย่างไรให้กำไรสูงสุด อันดับแรกเลยเราต้องตั้ง เป็นสมการเบื้องต้น ผมย้อนกลับให้ไปดู ไปดู สิ่งที่เราต้องหานะครับ หนึ่งก็คือเราต้องกำหนดตัวแปรก่อน ตัวแปรคือสิ่งที่เราต้องการทราบ เมื่อกี้โจทย์คือถามว่าจะผลิตเก้าอี้ กี่ตัว โต๊ะกี่ตัว แปลว่าอะไรครับ แปลว่าสิ่งที่เราต้องรู้คือ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง คือ จำนวนเก้าอี้ เอ็กซ์ สอง ก็คือจำนวนอะไรครับ จำนวนโต๊ะ ใช่ไหมครับ ดังนั้นสิ่งที่เราอยากจะรู้คืออะไร ค่าอะไร ค่า maximum maximum แปลว่ามากที่สุด หรือใช้คำย่อ max C หรือ max Z ก็ได้ อยากจะรู้กำไรสูงสุด ดังนั้นตั้งเป็นสมการขึ้นมานะ ในหนังสือมี บอกค่าของสมการ แต่ใน PowerPoint ไม่ได้เขียน ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวจะไปดูในตัวอย่างด้วยกัน เอาละ เรามาตั้งตัวค่า max C ก่อน หน้าตา max C ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ แปด เอ็กซ์ บวก หก เอ็กซ์ เท่ากับ maximum อ่ะ แปด มาจากไหน ก็เป็นอย่างนี้ครับ ก็บอกเก้าอี้หนึ่งตัว ราคา แปด บาท โทษที โต๊ะหนึ่งตัว แปด บาท เก้าอี้หนึ่งตัว หก บาท เมื่อกี้ เอ็กซ์ หนึ่ง คือจำนวนโต๊ะ เอ็กซ์ สอง คือจำนวนเก้าอี้ ดังนั้น ถ้าผลิตเก้าอี้ ทานโทษ โต๊ะหนึ่งตัวคือโต๊ะ x ตัว ก็จะเป็น กำไร ทำความเข้าใจดีนะครับ คือถ้าเกิดหนึ่งตัวราคาแปดบาท ถ้าผลิตหนึ่งตัว กำไรได้แปดบาท ถ้าผลิต x ตัว กำไรก็คือ แปด เอ็กซ์ บาท เช่นเดียวกัน ถ้าผลิตเก้าอี้หนึ่งตัว กำไรหกบาท ถ้าผลิตเก้าอี้ x สองตัว กำไรก็เป็น หก คูณ x สอง บาท แบบนี้ ครับ นี่คือสมการเบื้องต้นนะว่า ถ้าต้องการจะรู้กำไรสูงสุด จะต้อง มีสมการเช่นนี้ นะครับ ต่อมาพวกในเรื่องของ condition condition เขาจะบอกเราว่า แผนกประกอบมีเวลาทำงานไม่เกิน หกสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ แผนกตกแต่งมีเวลาทำงานไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมง โต๊ะหนึ่งตัว มีเวลาประกอบ ใช้เวลาประกอบ สี่ ชั่วโมง ตกแต่ง สอง ชั่วโมง เก้าอี้หนึ่งตัวใช้เวลาประกอบ สอง ชั่วโมง ตกแต่ง สี่ ชั่วโมง ดังนั้น ข้อกำหนดมันคือเรื่องของแยกของเป็นเรื่องของการประกอบและการตกแต่ง เอาละ ลองดูสิว่าในหนึ่งสัปดาห์ ทำงานได้ไม่เกิน หกสิบ ชั่วโมงเนี่ยในการประกอบ แปลว่าเขาต้องประกอบ ถ้าถ้าจะผลิตโต๊ะ x ตัว จะใช้เวลา สี่ เอ็กซ์ ชั่วโมง กับ ผลิตเก้าอี้ x สอง ตัว ใช้เวลา สอง ชั่วโมง ลองดูสมการนะครับ ลองดูที่แผนกประกอบ สี่ มาจากไหน สี่ มาจากนี้ โต๊ะตัวหนึ่งใช้เวลาประกอบ สี่ หนึ่งตัวนะ ใช้เวลาประกอบ สี่ ชั่วโมง ก็เป็น สี่ เอ็กซ์ หนึ่ง จำได้ไหมครับ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง คือโต๊ะ เอ็กซ์ สอง คือเก้าอี้ เอ็กซ์ หนึ่ง คือจำนวนโต๊ะ คูณ สี่ ชั่วโมง บวกจำนวนเก้าอี้คูณ สอง ชั่วโมง นี่คือแผนกประกอบนะครับ ใช้เวลาไม่เกิน หกสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นี่เป็นในรูปของอสมการละ แผนกตกแต่ง ตามโจทย์มาสักครู่ เวลาไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมง ในแผนกตกแต่งนั้นนะ โต๊ะหนึ่งตัวใช้เวลา สอง ชั่วโมง ถ้าโต๊ะ x หนึ่งตัว ก็จะใช้เวลา สอง คูณ x หนึ่ง เก้าอี้หนึ่งตัวใช้เวลา สี่ ชั่วโมง เก้าอี้ x สอง ตัว ก็จะใช้เวลา สี่ คูณ x สอง ก็จะได้อสมการเช่นนี้ครับ สอง เอ็กซ์ หนึ่ง บวก สี่ เอ็กซ์ สอง น้อยกว่า แปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ อย่าลืมนะครับว่าตัวแปรทุกตัวต้องมีค่าไม่ติดลบ นี่คือข้อกำหนดนะครับ อันนี้เราได้ละ เราได้เป็นสมการ เป็นตัวแปร กำหนดตัวแปรในสมการเป้าหมายแล้ว แล้วก็ได้อสมการที่เป็นข้อจำกัดแล้ว ประเด็นนี้คือเราจะหาคำตอบแล้วว่า เอ็กซ์ หนึ่ง คือโต๊ะเนี่ยเป็นเป็นกี่ตัว เอ็กซ์ สอง คือเก้าอี้เป็นกี่ตัว มีวิธีการหาได้สองวิธี หนึ่งคือวิธีกราฟ สองคือวิธีซิมเพล็กซ์ แต่วิธีกราฟเป็นวิธีที่สะดวกที่สุด นะ และมีข้อจำกัดในวิธีวิธีกราฟคือใช้ได้เฉพาะที่มีตัวแปรแค่สองตัวเท่านั้น นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเป็นวิธีซิมเพล็กซ์ในที่นี้ในบทเรียนนี้ ไม่สามารถที่จะเจาะลึกในวิธีซิมเพล็กซ์ได้ เนื่องมาจากว่าวิธีซิมเพล็กซ์เนี่ย จะมีขั้นตอนในการที่จะหาค่าเนี่ย มากและใช้เวลาหลายคาบทีเดียว ดังนั้นในบทเรียนชุดนี้ก็ จะละเอาไว้ ในวิธีซิมเพล็กซ์นะครับ ถ้ามีเวลาก็อยากจะได้สอนให้นักศึกษาฟัง เอาละ ตอนนี้เรามาเริ่มต้นของวิธีการ ใช้กราฟในการหาคำตอบกัน เอาละเราได้เราได้สมการเรียบร้อยนะครับ เมื่อสักครู่เราจะเริ่มมาเริ่มในการเขียนกราฟ โดยให้ เอ็กซ์ หนึ่ง เมื่อกี้คืออะไรครับ โต๊ะใช่ไหม เอ็กซ์ สอง คือเก้าอี้ เอ็กซ์ หนึ่ง แกนตั้งให้เป็น เอ็กซ์ สอง แกนนอนให้เป็น เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ ลองดูต่อไป ไหม เอ็กซ์ หนึ่ง คือโต๊ะ เอ็กซ์ สอง คือ เก้าอี้ กราฟมันอาจจะเป็นไปได้อย่างนี้เป็นอย่างนี้และเป็นอย่างนี้แล้วแต่การแทนค่า นะครับดูต่อไปนะครับ เราดูเมื่อกี้ เราได้สมการนี้อันนี้เขียนย้อนใหม่อีกทีนะครับไม่เป็นไร สมการนี้เมื่อสักครู่นี้ได้เห็นแล้ว นะครับ ทบทวนอีกที เอ็กซ์ หนึ่ง คือโต๊ะแกนนอน เอ็กซ์ สอง คือเก้าอี้เป็นแกนตั้ง นักศึกษาที่ เรียน ผมไม่แน่ใจว่า ในสมัยมัธยมปลาย ได้มีการเรียนเรื่อง หรือมัธยมต้นก็ตามนะได้มีการเรียนในเรื่องของ การแก้ เขาเรียกว่าโจทย์ของ สมการที่มีสองตัวแปรไหม ถ้าเราเคยเรียนเรื่องสมการที่เป็นสองตัวแปรแล้วนะ การแก้สมการหรือสมการสองตัวแปรนี่ก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไร ซึ่งก็จะใช้ความรู้ในระดับมัธยมเท่านั้นเอง เอาละ เราเอาเริ่มต้นจากสมการ ตรงอันนี้ถือว่าเป็นสมการที่หนึ่ง เป็นแผนกประกอบ แผนกตกแต่งจะเรียกว่าสมการที่สอง เรามาดูนะครับ เรียกว่าสมการก็แล้วกัน คือถ้าเป็น มากกว่าหรือเท่ากับเป็นอสมการ เรา สมมุติว่า มันอยู่ที่หกสิบให้เป็นสมการไปก่อน สี่ เอ็กซ์ หนึ่ง บวก สอง เอ็กซ์ สอง เท่ากับหกสิบ ลองดู ถ้าเกิดว่าเราแทนค่า เอ็กซ์ หนึ่ง เท่ากับศูนย์ แปลว่ามันเป็นจุดตัดของแกนตั้งนะครับ ลองแทนค่า เอ็กซ์ หนึ่ง เท่ากับศูนย์ลงไปในสมการนี้ สี่คูณศูนย์เท่ากับศูนย์ บวก สอง เอ็กซ์ สอง เท่ากับหกสิบ แสดงว่า เอ็กซ์ สอง เท่ากับสามสิบ ก็คือย้ายสองมาหารหรือ เราเอาสองมาหารทั้งทั้งสองด้านก็ได้ สองหารสอง ก็หายไป สองหารหกสิบคือสามสิบ ดังนั้นจุดตัด A เรามาดูก่อนก็ได้ จุดตัด A คือศูนย์ สามสิบเมื่อกี้ เอ็กซ์ หนึ่ง เท่ากับศูนย์ เอ็กซ์ สอง เท่ากับสามสิบ เอามาในสมการเดียวกันสมการที่หนึ่ง ลองให้ เอ็กซ์ สอง เท่ากับศูนย์ดู เอา เอ็กซ์ สอง มาแทนที่ที่สองตรงนี้สองคูณศูนย์ได้ศูนย์ สี่ เอ็กซ์ หนึ่ง เท่ากับหกสิบ เอาสี่มาหารทั้งสองข้าง สี่หารสี่ ก็สี่หารไปหายไป หกสิบหารสี่ ก็เท่ากับห้าสิบ ดังนั้นจุดตัดในแกนนอน ที่ เอ็กซ์ สอง เท่ากับศูนย์ คือสิบห้า นี่ครับสมการนี่คือสมการหนึ่ง ถ้า x สองเท่ากับศูนย์ x หนึ่งเท่ากับสิบห้า แล้วก็จะได้กราฟเส้นตรงมาเส้นหนึ่งละ คือเส้นเขียวนี้ ต่อไปสมการที่สอง สอง เอ็กซ์ หนึ่งบวก สี่ เอ็กซ์ สองเท่ากับสี่สิบแปด เช่นเดียวกันครับลองแทนค่า x หนึ่งเท่ากับศูนย์ดู แล้วก็ทอนแทนค่า x สองเท่ากับศูนย์ดู เพื่อเราจะได้รู้จุดตัดที่แกน x แกนนอนกับแกนตั้ง ก็จะได้สมการ สีแดงโทษทีฮะได้เส้นกราฟเส้นตรงกับเส้นสีแดง ขึ้นมา ต่อมา เราต้องการจะหา จุดตัด จุดนี้นะครับ จุดนี้คืออะไร คือค่าที่จะทำให้เกิดกำไรสูงสุด เป็นค่าที่อยู่ใน พื้นที่ที่ทับซ้อนกันระหว่างเส้นสีเขียว กับเส้นสีแดง ค่าที่เกิดกำไรสูงที่สุด จะไม่ใช่อยู่ข้างนอกนี้ หรือตรงนี้อย่างแน่นอน จะต้องอยู่ตรงนี้ ดังนั้น x หนึ่ง หรือ x สอง เป็นเท่าไหร่ดีล่ะ ที่จะทำให้เกิดค่า maximum profit หรือกำไรสูงสุด ก็โดยการแก้สมการสองตัวแปร เอาสองเอาสองสมการนี้มา แก้ปัญหา อันนี้เราเราลองเอาสองมาคูณด้วยสมการ หนึ่งทุกตัว สองคูณสี่เป็นแปด สองคูณสองเป็นสี่ สองคูณหกสิบเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ นะเราดูลองดูสมการสองกับสมการสามนะครับ มี สี่ เอ็กซ์ สอง เหมือนกัน เราลองเอาสมการที่สาม ลบสมการที่สอง ตัวต่อตัวนะ แปด เอ็กซ์ ลบ สอง เอ็กซ์ ก็เท่ากับ สี่ เอ็กซ์ ขอโทษ แปด เอ็กซ์ ลบ สอง เอ็กซ์ เท่ากับ หก เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ สอง ลบ สี่ เอ็กซ์ สอง เป็นศูนย์ หายไปแล้วนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบ สี่สิบแปด ก็เท่ากับ เจ็ดสิบสอง ดังนั้น x หนึ่ง เท่ากับ เจ็ดสิบสอง เราเอา x หนึ่ง เข้าไปแทนค่าลงในสมการสมการอะไรก็ได้ เอา x หนึ่ง ลงเท่ากับ สิบสอง แทนค่าลงในสมการที่หนึ่ง สี่ เอ็กซ์ หนึ่ง คือ สิบสอง บวก สอง เอ็กซ์ สอง เท่ากับ หกสิบ แก้โจทย์ได้ x สอง เท่ากับ หก ดังนั้นจุดตัด คือ สิบสอง x หนึ่ง เท่ากับ สิบสอง กับ หก ลองเอาตรงนี้ไปแทนค่าดู ลองเอาจุดทุกจุดก็ได้ ไปลองไปแทนค่า ลงในสมการ สมการนี้คือสมการ maximum C นะครับ สมการ profit สมการตั้งต้นเลย อย่างแรกจำได้ไหม อ่ะ จุด O จุด O คือจุดนี้ ศูนย์ ศูนย์ x หนึ่ง เป็นศูนย์ คือไม่ทำอะไรเลย กำไรเป็นยังไงล่ะไม่ทำอะไรกำไรก็ไม่ได้กำไรศูนย์ จุด B จุดที่ผลิต โต๊ะสิบห้าตัว ไม่ผลิตเก้าอี้เลยเป็นยังไง ผลิตโต๊ะสิบห้า แต่เก้าอี้ไม่ผลิตเลย ได้กำไรหนึ่งร้อยยี่สิบบาท จุด E ผลิตโต๊ะสิบสองเก้าอี้หกตัว ได้กำไรหนึ่งร้อยสามสิบสองบาท จุด C จุด C อยู่ไหน ผลิตโต๊ะ ศูนย์ตัวไม่ผลิตโต๊ะเลย ผลิตเก้าอี้สิบสองตัว ไหม ได้กำไรเจ็ดสิบสอง ดังนั้นที่จุด E เนี่ย ซึ่งมีค่าโต๊ะเท่ากับสิบสองตัวเก้าอี้เท่ากับหกตัว ให้ค่า C ตอนนี้คือกำไร เท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบสองคือสูงที่สุด ดังนั้นแปลว่า ถ้าอยากจะได้กำไรสูงสุด ต่อสัปดาห์ จะต้องผลิตโต๊ะเท่ากับสิบสองตัว ผลิตเก้าอี้เท่ากับหกตัวครับ เป็นยังไงบ้างครับ พอเข้าใจไหม เราทำเข้าใจอีกรอบหนึ่งจากการ ฟัง บทเรียนนี่แหละลองย้อนกลับไปดูซ้ำแล้วซ้ำอีก นักศึกษาจะรู้ว่า ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย หากเรามีตัวแปรสองตัวสองตัว และมี condition หรือมีเงื่อนไขต่างๆมีข้อมูลให้เราทราบ ค่อนข้างจะ มากพอสมควร เราก็สามารถนำมาตัดสินใจได้โดยการ เขียนเป็นกราฟเส้นตรง ในสอง condition นั้นมันจะมีจุดตัด จุดตัดนั่นแหละคือจุดที่มีค่าที่สูงที่สุดหรือค่าที่ต่ำที่สุด ในหนังสือจะมีบทเรียนของค่าที่ต่ำที่สุด แต่ว่าในคลิปต่อไปหรือในบทเรียนต่อไป จะมีตัวอย่างของ เรื่องของค่าต่ำสุดให้นักศึกษา ลองทำดู นะ ลองทำความเข้าใจในบทเรียนนี้ และเดี๋ยวเจอกันในบทเรียนชุดที่สามของบทที่หกนี้อีกครั้งหนึ่ง จะได้มามาลองทำแบบฝึกหัดกันอีกชุดหนึ่ง เพื่อ ทำให้นักศึกษาได้ ทำความเข้าใจ ในเรื่องของโปรแกรมเชิงเส้น ให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ